สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่ ให้อาหารเย็นเป็ดบาร์บารี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางผมก็จะมานะครับพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาดูการปลูกไผ่ นะครับเป็นการปลูกเพิ่มเติมนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ หลังคูสระ นะครับซึ่งผมได้ลงไปบ้างแล้วนะครับนี่ครับไผ่ แถวนี้เป็นไผ่ กิมซุงนะครับไผ่กิมซุง นะครับเราจะใช้บริเวณหลังสระ นะครับ ปลูก นะครับไผ่นะครับจะมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับคือไผ่กิมซุงกับไผ่หวานไผ่เลี้ยงหวาน นะครับตรงนี้นะครับ คือที่ผมบอกว่าผมจะปลูก เอาไว้ขยายพันธุ์ นะครับมันก็จะมองดูระยะก็จะถี่นิดนึง นะครับ อ่าระหว่างนะครับ ระหว่างแถวนี้กับแถวนี้กับแถวโน้นนะครับอ่าประมาณสองเมตรโดยประมาณนะครับแต่ระยะแถว นะครับก็จะอยู่ประมาณ เมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบเกือบเกือบสองเมตรเหมือนกัน นะครับประมาณนี้ นะครับเราจะปลูกเอาไว้ขยาย เป็นต้นพันธุ์ นะครับสำหรับรุ่นแรกปีแรก นะครับจะเป็นต้นพันธุ์ก่อนนะครับเราจะปลูกเอาไว้ขยายนะครับ ตั้งใจไว้ประมาณสักสองไร่ถึงสามไร่นะครับประมาณไว้นะครับโดยที่ว่าเราจะใช้วิธีการลดต้นทุนนะครับคือการ ไปหากิ่งพันธุ์นะครับที่มีอยู่นะครับที่ บ้าน พี่น้องที่มีอยู่นะครับผมก็เลยไปขอไปตัด นะครับไปตัดกิ่งมาแล้วก็มาชำ นะครับมาตัดแล้วมาชำแล้วก็ดูวิธีการนะครับในห้อง YouTube นะครับที่เขาได้ ลงไว้นะครับก็ไปดูแบบวิธีการนะครับก็ทำเลียนแบบเขานะครับก็ดู ก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับอันนี้คือ หลังจากที่เราไปตัดกิ่งพันธุ์มานะครับ หลังจากที่เราตัดกิ่งพันธุ์มาพอตัดเสร็จปุ๊บผมจะแช่น้ำไว้คืนนึงนะครับน้ำ นะครับอันนี้ไม่มีน้ำยา เร่งรากนะครับอันนี้คือใช้น้ำเปล่าๆกับจุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วก็เอามาใส่ โอ่งนะครับปิดฝาไว้นะครับเอาน้ำออกเอาน้ำใส่นิดเดียว แล้วก็ใส่ไว้ในโอ่ง แล้วก็ปิดฝาไว้อันนี้ประมาณสามวันนะครับทุกท่านครับสามวันนะครับมีรากออก นะครับมีมีรากออกแล้วนะครับสามวันเอง นะครับอันนี้ก็คือเราก็ใช้วิธีการนะครับไปดูในช่อง YouTube มานะครับก็ เขาก็บอกให้ทำมาผมก็ลองทำดู นะครับอันนี้ก็เริ่มออกครับอ่า ถ้าเอาไว้อีกวันสักห้าวันนะครับนะครับอ่าวันนี้สามวันอีกสักสองวันเป็นห้าวันนะผมว่ารากน่าจะออกเยอะกว่านี้นะครับแต่ อ่าตาเขาเรียกตากิ่งตาตรงนี้ครับมันจะแตกออกก่อน นะครับจะมีมีหลายต้นนะครับจะมีกิ่งแตกออกมาแบบนี้ นะครับแล้วก็รากเขาก็จะแทงรากขาวๆออกมาให้เราเห็น นะครับ อย่างนี้ครับทุกท่านครับ อ่าก็ เราไม่มีความรู้นะครับเราก็ไปหาความรู้ในช่องในตามช่อง YouTube นะครับที่เพื่อนๆในช่อง YouTube เขาได้มีวิธีการทำแล้วเราก็เราทำตามแล้วก็มาลองดูทดลองใช้ ทำจริงใช้จริงมันก็เกิด เห็นจริงนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับนี่ที่เขาบอกว่าทำอะไรทำตามผู้นำนะครับทำตามผู้ทำสำเร็จก่อนเราไม่ต้องมาเสียเวลาคิดค้นใหม่เราเพียงแค่ลงมือทำตามเขาเราก็ประสบความสำเร็จได้นะครับเดี๋ยวระยะหลุมนะครับเนี่ยที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับก็น่าประมาณ สักเมตรห้าสิบ นะครับความห่างสักเมตรห้าสิบเนี่ย นะครับเดี๋ยว เราจะปลูกเลยนะครับเดี๋ยวเรามีผู้ช่วยปลูกเชิญครับ อ่ะตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะปลูก ทีนี้วิธีการปลูก นะครับวิธีการปลูกต้นไผ่นะครับเขาก็มีวิธีการเขาก็มีวิธีบอกมานะครับให้ อ่าปลูกเอียง นะครับปลูกเอียงประมาณสี่สิบห้าองศา อ่าครับเอียงสี่สิบห้าองศา เราจะใช้ อ่าประมาณนี้นะครับเราจะใช้ตาออกสองข้างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแบบนี้นะครับอ่าแล้วเราก็เอาดินกลบลงไป นะครับนี่ก็คือเราก็ทำตามที่เขาบอกนั่นแหละนะครับเขาบอกว่าถ้าเราปลูกเอียงสี่ประมาณสี่สิบห้าองศาเนี่ยนะครับแล้วตาหน่อที่มันจะแทงออกมาเนี่ยมันก็จะแทงเป็นแนวตรงนะครับมันก็จะทำให้อ่าการ รัดหน่อแทงหน่อของ ไผ่กิมซุงหรือไผ่ เลี้ยงหวานนะครับก็จะออกได้เร็วขึ้น นะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นปลูกเอาไว้พันก่อนเอาไว้เอาไว้ต้นพันก่อนนะครับเพราะว่ามีเป้าหมายไว้ประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย ต้นนะครับถ้าเราไปซื้อ นะครับถ้าเราไปซื้อพัน พันประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิ่งหนึ่งต่อต้นหนึ่งนะครับซึ่งเราจะใช้เงินลงทุนประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาท นะครับแต่เราใช้วิธีแบบนี้ช้าหน่อยไม่เป็นไรครับลดต้นทุนครับทุกท่านครับ ทำอะไรเราก็ต้องนึกถึงเศรษฐกิจ บ้านเรานะครับลดต้นทุนก่อน นะครับอันไหนที่เราจะประหยัดได้เราจะ save ได้เราก็ save นะครับ save ได้เราก็ save เราไปหา พันธุ์ไผ่นะครับที่อยู่กับ บ้านญาติบ้านพี่บ้านน้องบ้านเพื่อนที่มีนะครับก็ไปขอ นะครับก็ไปขอ นะครับก็ไปขอต้นพันธุ์เข้ามาแล้วก็มาชำไว้นะครับตอนนี้ผม ปลูก ไว้บริเวณตรงนี้ นะครับบริเวณตรงนี้ บริเวณริมสระนี้นะครับตกอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ต้นได้นะครับทุกท่านครับตอนนี้นะผมขยายไว้แล้วก็ไปชำไว้อยู่ในถุงอีก ชำอยู่ในถุงก็ประมาณเกือบร้อยต้นนะครับตอนนี้สรุปแล้วผมมีต้นพันธุ์เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ ตีซะ ตีซะหนึ่งร้อยต้นแล้วกัน นะครับจะเริ่มปลูกไผ่ ประมาณสักสองไร่หรือสามไร่เนี่ยนะครับสำหรับปีแรกนี้เราได้แม่พันธุ์เราได้พันธุ์ไว้ประมาณร้อยต้นร้อยกอเราค่อยไปขยาย นะครับเราค่อยไปขยายเพิ่มเติมที่หลังในปีหน้านะครับปีนี้ปีนี้เรามีต้นพันธุ์แน่ๆนะครับหนึ่งร้อยกอ หนึ่งร้อยกอเราจะเอาไว้พันแต่ทุกท่านครับ หนึ่งร้อยกอไม่ใช่เราจะเอาไว้แค่พันได้อย่างเดียวยังไงเราก็ได้มีหน่อหน่อไม้นะครับเอาไว้ รับประทานเอาไว้กินนะครับผมคิดว่าแค่เสมอกินนะครับกินไม่ทันแน่ๆนะครับอาจจะได้แบ่งพี่แบ่งน้องเหลือเอาไปขาย นะครับเพื่อจะได้ มีค่าน้ำมัน ครับมีค่า น้ำนะครับที่เราใช้รถ ใช้ดูแลประมาณนั้นนะครับปีแรกปีแรกนี่ นะครับตอนนี้เรามีกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์ทั้งที่ลงลงดินไว้แล้วนะครับที่ลงดินแล้ว แล้วก็ กำลังชำอยู่นะครับ ตีซะหนึ่งร้อยต้นนะครับแต่ใจผมหลักๆนะครับผมจะ ผมจะหาต้นพันธุ์ไว้เนี่ยให้ได้สักสองร้อยต้นสองร้อยกิ่งนะครับเพราะว่าที่ชำไว้ จะเอาลงไว้ตอน ปลายฝนต้นหนาว นะครับเพราะว่าเราจะลงฝั่งนี้ นะครับเราจะลงแถวที่ว่างบริเวณนี้นะครับประมาณ ตกสองงานนะครับบริเวณนี้ซึ่งมันจะลงตอนนี้ไม่ได้ครับตอนนี้ ตอนนี้เดือนกรกฎาคม นะครับวันนี้วันที่สองเดือนเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับในขณะที่ผมทำคลิปในวันนี้นะครับ ช่วงนี้เดือนนี้กรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยนะครับปกติตรงเนี้ยน้ำจะท่วม น้ำท่วมเราปลูกไม่ได้นะครับเราจะรอให้น้ำลด ช่วงปลายปลายปลายฝนต้นหนาวนะครับเราถึงจะมาลงตรงนี้เราก็จะใช้ระบบน้ำ ลดนะครับกว่าจะไปถึงเดือนสิงหากันยาปีหน้าก็หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี นะครับก็เกือบหนึ่งปีต้นไผ่มันก็ยืนต้นน้ำมา ก็เห็นเขาบอกว่าน้ำท่วมไม่ตายละนะครับหรือ ยังไงนะครับท่านที่มีประสบการณ์นะครับอคอมเมนต์ บอก นะครับบอกให้มือใหม่อย่างผม ทราบด้วยนะครับว่าจริงไหมเขาบอกว่าถ้าต้นไผ่ได้ประมาณหนึ่งปีแล้วถูกน้ำแช่ สักเดือนสองเดือนเขาบอกว่าไผ่จะไม่ตาย นะครับใครมีประสบการณ์จริงหรือไม่จริงนะครับทุกท่านก็นะครับช่วย คอมเมนต์นะครับ บอกกล่าวนะครับเพื่อเป็นความรู้ให้ผมด้วยและก็เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ ตั้งใจที่อยากจะปลูกไผ่นะครับแต่มีพื้นที่ที่ลุ่มนะครับอย่างของผมนะครับตรงที่บริเวณคูสระที่ผมปลูกอยู่ตรงนี้นะครับหน้าน้ำก็ไม่เหลือนะครับ บริเวณที่ ที่พวกบ้านปลูกอยู่เนี่ยนะครับตอนหน้าน้ำท่วมจริงกับเขาลงมาน้ำสูงระดับเอวเลยนะครับ ตรงเนี้ย นะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันสูงหน่อยนึงมันจะท่วมอยู่ประมาณไม่เกินอาทิตย์นึงมันก็จะจะลดลงมาเพราะมันสูงนะครับแต่ข้างล่างฝั่งที่ผมว่าเนี่ยครับขังเป็นเดือนแน่ๆ นะครับ ที่ผ่านมานะที่ ที่ผ่านมาทุกปีตรงเนี้ยขังเป็นเดือน นะครับ จะไปแห้งอีกทีหนึ่งประมาณปลายปลายพฤศจิกาธันวานะครับ ถึงน้ำถึงจะยุบ นะครับ อ่าก็เลย ใช้บริเวณบนหลังคูสระตรงเนี้ยนะครับ อ่าอัดต้น นะครับทีหน่อยนะครับ เยอะหน่อย นะครับ เพราะว่าอ่าเราจะเอาขยายพันธุ์ก่อน เมื่อเรามีพันธุ์พร้อม นะครับ อันนี้คือ อ่าตั้งใจผมนะ เรามีพันธุ์พร้อม นะครับ เราค่อยขุดตอออกนะครับ เอาไว้ต้นเอาไว้กอนึงแล้วก็ เอาออกกอเว้นกอออกกอเว้นกอมันก็จะช่วงระยะห่างนะช่วงนี้ ปลูก ช่วงนี้ปลูกเอาพันธุ์ก่อน นะครับ ช่วงนี้เราจะปลูกเอาต้นก่อน นะครับ อันนี้ที่ลงก่อนหน้านี้ นะครับ อย่างเนี้ยก็รัดแล้วนะครับ นี่ก็รัดแล้วนะครับ แตกกิ่งอ่าอันนี้ขึ้นมาสูงเลยนะครับ นี่แขนง นะครับแขนง ครับ อันนี้ปลูกประมาณ กลางกลางเดือนมิถุนายน นะครับ ต่อแขนงโผล่ขึ้นมาสูงนะครับ แล้วก็ต้นนี้ นะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ ก็ ตอนที่ปลูกนะครับ ก็มีต้นมีหน่อเนี่ยติดลงมานะครับ ประมาณสูงแค่คืบจากต้นแม่ของเขานะครับ แต่ตัวเนี้ยสูงกว่าต้นแม่ละ นะครับ อันนี้ก็ใช้น้ำรดประจำรู้สึกว่าปีนี้ฝนจะแรงนิดนึงนะครับ ฝนจะแรงต้องรดน้ำ ต้องรดน้ำไว้ประจำเลยนะครับ กลัวเขาจะไม่รัดหน่อกลัวเขาจะไม่แทงหน่อ นะครับ อย่างเนี้ยครับรัดหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับรัดหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ปีนี้วันที่สองกรกฎาคมนะครับ ยังไม่มีน้ำเลยนะครับ ปกติทุกปีน้ำก็จะเริ่มฝนก็จะเริ่มชุบละ แต่ปีนี้รู้สึกแล้งนะครับ ฝนตก ไม่แรง นะครับ ฝนตกไม่แรง เอาละครับทุกท่านครับยังไงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดต การปลูกไผ่ นะครับ ของผมนะครับ เป็นระยะระยะระยะ ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ที่ติดตาม ฟาร์มเป็ดบาร์บารี่นะครับ แล้วก็ มาติดตามการปลูกไผ่เพิ่มเติม นะครับ ตอนนี้นะครับเราไม่ได้เลี้ยงแค่เป็ดบาร์บารี่อย่างเดียวนะครับ เราจะทำอะไรแบบหลายๆอย่างนะครับ เป็นเกษตรผสมผสาน นะครับ เป็นเกษตรคนรุ่นใหม่ยุคใหม่ นะครับ คิดต่างเห็นเงิน คิดต่างเห็นเงิน แน่ๆครับคิดต่างเห็นเงินนะครับอันนี้ในหมู่บ้านผมไม่มีใครคิดอย่างผมนะครับไม่มีใครคิดที่จะเลี้ยงเป็ดบาบารี่ไม่มีใครคิดที่จะปลูกไผ่ นะครับอันนี้ผมคิดต่างเขานะครับแต่ผมคิดว่า คิดต่างได้เงินแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกท่านครับผมลาทุกท่านไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่ง นะครับให้ผมสักนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ